ไม่ขอลองชิมเปล่าๆก่อน
แบบนี้เคี้ยวไม่ได้เลยนะ มีกระดูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น
กินตีนไก่ตีนไก่
เขาไม่ได้เรียกตีนเขาเรียกขาไก่ วันนี้เราจะมากินขาไก่
ครับ แต่ที่เรียก
คุณตาก้มลงมาไม่เห็นหนู
ขาไก่จานใหญ่
แต่มันเหมือน
น่าจะขาไก่1 กิโลนะคะ
ตีกันมากกว่า
ขาไก่
แล้วกิน
ทุกคน
จิ้มแต่น้ำพริก
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
น้ำมันคนตั้งก่อน
แล้วก็มีกุ้งแก้วนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาตัวยักษ์
หนูตักน้ำจิ้มให้แม่ได้ไหม
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
หนูตักน้ำจิ้มให้แม่ได้ไหม
อันนี้เป็นกระเทียมดอง ก็หิวแล้วนะ นี่ตอนเย็นแล้ว
แต่
ถ้าพร้อมเรามากินกันเลยเริ่ม ขอชิมก่อน
เรากินเจอคู่แต่น้ำพริกก่อน
ขอชิม ไม่ขอลองชิมเปล่าๆก่อน
แบบนี้เคี้ยวไม่ได้เลยนะ มีกระดูก น้ำพริกโอ๊ยแม่กินคู่แต่น้ำพริกบ้างดิ กินแต่เปล่าๆนะ กินคู่แต่น้ำพริกบ้างดิได้ไหม เป็นไง บอกแล้วเคี้ยวไม่ได้
อร่อย
แม่กินคู่แต่น้ำพริก
กินปะอร่อยนะ เนี่ยตรงนี้อร่อยมากเนี่ย
ไม่
ตรงนี้อร่อยมาก ถ้าใครไม่เคยกินขาไก่นะ ลองเอามาชุบแป้งทอดอร่อยจริง
ไม่กิน จะดูอย่างเดียว ก็เป็นเนื้อไก่
แล้วมาอืม ก็
ตอนนี้มีคนอยากกินแล้วแต่แบบ
ไม่กิน
อันนี้กินกับข้าวไทก้านี่นะ
ราดกุ้งก่อน
เดี๋ยวนะ
มันจะมาแล้ว
มันมีคนเอาข้าวเหนียวมาให้
แบบเอาน้ำจิ้มมาทำไมน้ำจิ้มเนี่ยไม่ได้ใช้แบบมันไป
อร่อยมากกรอบ
เออ ไปกิน
อะไรเหรอ
มันก็นั่งกินตรงนี้
เสียงเคี้ยวยังไม่ชัดเพราะเราไม่มีกล้องไม่มี
ทีนี้
<laughs> ไม่มีไมโครโฟน
ถึงเกาหลีหนังเลยเหรอ
ไม่เป็นไรก็กินคนเลย
ยังไม่มีงบนะคะ
หนูไม่ได้เอาทีนี้หนูไม่ได้เอาหนูเอาแค่นี้พอ
ใครอยากให้ยูมากินอะไรแปลกๆอ่ะ พิมพ์มาได้นะ
เอา เอาเลยเอา
อะไรที่กินได้จะพยายามกินให้ อร่อย ใครอยากให้ทำคลิปกินอะไรอ่ะ บอกได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ อ่ะ กินก่อนกุ้ง จิ้มน้ำจิ้มก่อน ทุกคน แซ่บ อร่อย ตรงนี้อร่อยมาก เอ็น เพลินมาก
เหมือนอะไร กินข้าวไปด้วยนะไม่งั้นไปนอนโรงพยาบาลนะ บอกแล้วนะเตือนแล้วนะ ไม่งั้นก็กินเป็นแบบ
แล้วทำไมการที่โกงอ่ะ
ทุกคน
โอ้ค่อยกิน
พริกเน้นๆ
เพราะใจหมดเลย
น้ำจิ้มแซ่บมาก กุ้งแช่น้ำปลา งวดนี้ออก ใช่เปล่า
ไม่เอาหนัง
เราจะกินหมดไหมอ่ะ เยอะมาก
ไม่หมด ไม่เราว่าไม่หมด
แซ่บมากน้ำจิ้ม ยกอิ่มแล้วอะ เราจะกินหมดไหมจะพยายามกินให้ได้มากที่สุด ครับ
ตอนนี้มันเหนียวอีกแล้วเหรอ อะ
อร่อยมากกุ้งตัวใหญ่นะ ดูดิ อีกคนหนึ่งที่หัวล้านๆอ่ะผมไม่มีอ่ะน้องเป็นมะเร็งนะคะ น้องเป็นมะเร็ง เห็นไหม น้ำจิ้มอร่อยมาก แซ่บ ให้มาทำเพจ เรามาทำเพจ หารายได้ เพราะว่าตอนที่น้องเป็นอ่ะ ตอนที่น้องเป็นมะเร็งอ่ะ น้องไปอยู่โรงพยาบาลนาน ตัววิวเองอ่ะไปเฝ้าลูก ไม่มีรายได้เลย แล้วก็ไม่ได้ทำเพจมานาน นี่เพิ่งกลับมาทำใหม่ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะมา กินโชว์แบบนี้ ตั้งแต่น้อง ออกมาจากโรงพยาบาล ฝากเนื้อฝากตัวในวงการนี้ด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนครอบครัวเรา ฝากกดติดตาม และให้กำลังใจทั้งวิวแล้วก็ลูก ใช่ไหมเฮก้า ไหนอะ แต่ตอนนี้น้องรักษา จะว่าหายก็ไม่เชิงหายนะ คือแบบยังไงอะก็ยังต้องได้รับการตรวจเลือดอยู่ทุกๆเดือน เพราะว่ามีโอกาสที่น้องอาจจะกลับมาเป็นมะเร็งได้อีก นะคะ มีโอกาส ที่เหงา จิ้มหน่อย เลี่ยน คนนี้
เออเนี่ย
กินไปเยอะละหลายขามากเลย ตอนนี้ จะมีคนมาหัดกิน มีคนมากินเป็นเพื่อน คลิปนี้เราไม่ได้มาแบบว่ามากินให้หมดหรือมากินจุอะไรนะ เรามากินให้อร่อย กินแบบ กินข้าวด้วยกันแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ใครอยากให้วิวกินอะไรแปลกๆก็ได้นะ พวกกบพวกอะไรอย่างเงี้ยวิวก็กินเป็นนะ อร่อยด้วยนะ ชอบ แต่ชลบุรีอะพูดถึงอะมันหายาก อร่อยใช่ <laughs> คนไม่เคยกิน เมื่อกี้ครั้งแรกอร่อย กรอบ นี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี้แซ่บ ล้ำขนาดเจ้าล้ำขนาด ภาษาเหนือเวลาคำวันนี้เสนอคำว่าล้ำขนาด แปลว่า อร่อยมากๆนะคะ ลุย นึกถึงสมัยตอนเด็กๆตอนอยู่บ้านนอกอะ คือแบบ อันเนี้ยเป็นอาหารที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นของเป็นขนม ทานเป็นของว่างเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเย็นน่ะจะมีลุงคนนึงที่ขายอยู่ข้างบ้านอ่ะ2 ชิ้น 1 บาท เนื้อไปซื้อเขาทุกวันเลยนะ วันละ1 บาทก็คือได้2ขาไง ถ้าเป็นตัวข้อมันอะข้อไก่อะก็อร่อยนะเอ็นไก่ก็อร่อยนะ รู้สึกว่าเต็มเป็นตัวอะไรไม่รู้ นั่งกิน อร่อยไหม โอ้
หมูลูกไปไหนอะนนท์ครับ
กินไก่กินขาไก่ไม่หมดไม่เป็นไรเนี่ยแต่จะกินกุ้งให้หมดโอเคไหมคะ น้ำจิ้มกุ้งมันแซ่บมาก ทำยังไงอะอยากจะโชว์น้ำจิ้มไง ทุกคนอยากจะให้เห็นอะแต่มันเห็นไม่ได้ เอาแล้วนะ 1 2 3ลุย ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว จำไม่ได้ว่ากินไปกี่ตัวแล้วอ่ะกุ้งอ่ะ10 ตัวถึงไหมอ่ะ มีถึงเปล่า อ้าวกุ้งแก้ว จำไม่ได้ว่ากินไปกี่ตัว เอาแล้วนะ หมดแล้ว แต่ขาไม่หมด ว่ามัน เคลือบแป้งอ่ะ คือถ้ากินแบบ กินไปเพลินๆอ่ะกินไปด้วยดูหนังไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย หมดแน่นอน
น้ำ
ทุกคนคะ ไม่หมดไม่เป็นไรนะให้อภัยกันได้ไหม เหลือกินขา1 2 3 4 5 5ขา อย่าลืมกดติดตามกด แชร์แล้วก็ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้วิวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้วิวทำคลิปต่อไปนะวิวจะมานั่งกินแบบนี้ใหม่ อันนี้คือมือใหม่ครั้งแรกก็จะมีความเขินๆแล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะจากครั้งหน้าก็จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้เนาะ บ๊ายบาย